สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Epson นะครับ L นะครับผม220เนาะตัวนี้อาการนะครับ เครื่องฟ้องกระดาษติดไม่มีอะไรติดในตัวเครื่องนะครับแต่ฟ้องว่ากระดาษติดนะครับเปิดเครื่องขึ้นมาฟ้องกระดาษติดเดี๋ยวผมจะลองปิดเครื่องดูนะครับ ดูการทำงานที่ผิดปกติของตัวเครื่องนะครับตอนเปิดเครื่องนะเดี๋ยวรอให้เครื่องดับก่อนนะครับ แค่ตอนดับ นะครับผมเครื่องฟีดทิ้งแบบนี้นะครับก็ถือว่าผิดปกติแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปิดตัวเครื่องดูนะครับ เห็นไหมครับเห็นฟีดมันฟีดไหมครับผม ฟีดมันฟีดไม่หยุดนะครับผม พอฟีดไม่หยุดนะครับฟ้องว่ากระดาษติด ตรงนี้นะครับผมส่วนมากนะครับจะเป็นในเรื่องของตัว เซ็นเซอร์กระดาษด้านหลังเครื่องนะครับที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับหรือตัวสปริงมันหลุดนะครับสปริงตัวไหนคือสปริงตัวนี้นะครับผม นี่ครับ สปริงตัวนี้มันหลุดนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองแกะตัวเครื่องดูนะครับ ปิดเครื่องก่อน มีน็อตด้านบนนะครับหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวก็ยกขึ้นได้เลยนะครับ ถอดน็อตตรงนี้ออกด้วยนะครับน็อตฝาครอบนี่นะครับ เป็นตัวครอบตัวสายแพรนะครับตัว body ตัวโครงเหล็กนะครับผม ครับถอดน็อตออกแล้วก็เราสามารถถอดตัวนี้ออกได้นะครับ นี่นะครับ สแกนเนอร์เราไม่ต้องถอดก็ได้นะครับเราเบี่ยงมาด้านข้างแบบนี้นะครับผม ดูสายนะครับจะได้ไม่หลุดนะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองดูตัวโอ้โหดูเครื่องเหมือนเครื่องไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับดูจากใยดูฝุ่นนะครับ เห็นไหมครับนี่จริงๆด้วยครับ สปริงมันไม่อยู่นะครับสปริงมันหายนะครับผม เนี่ยสปริงที่เกี่ยวตัวนี้นะครับมันหลุดนะครับ อาจจะเกิดจากเวลากระดาษติดนะครับหรือ เราดึงกระดาษหรือดึง เวลากระดาษมันย้อนหรือเราใส่กระดาษแล้วมันไปกระทุ้งโดนแล้วมันหลุดนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ก่อนนะครับ ระวังนะครับถ้าหายมาก็มันค่อนข้างที่จะหายากเวลาซื้อเขาซื้อพร้อม ตัว เซ็นเซอร์กระดาษพร้อมก้านหนึ่งกระดาษนะครับเวลาใส่เข้ามาจะอยู่แบบนี้นะครับเห็นไหมตรงปลายนิ้วผมนี้นะเล็กๆนี่ มันจะเด้งกลับได้นะครับเห็นไหมนี่มันต้องเด้งกลับได้แบบนี้นะของเก่าน่าจะหลุดหายนะครับน่าจะหล่นหายนะ คงหาไม่เจอนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องดูใหม่นะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตได้เมื่อกี้ไอตัว แกนทรายหรือชุด feed ตัวนี้มัน feed จน error ใช่ไหมครับเมื่อกี้มัน feed ปุ๊บแล้วก็หัวพิมพ์ขยับก็คือใช้งานได้นะครับผม เมื่อกี้ก็คือเซ็นเซอร์กระดาษที่อยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นก้านมันเอาไว้ควบคุมก้านนะครับผมทำให้เวลาสปริงหลุดแล้วไม่มีปัญหานะครับ จะใส่ตัว ระวังสายแพรเกี่ยวสายแพรหลุดด้วยนะนี่ฮะสายแพรตรงนี้นะครับผม นี่ครับนี่ฮะ ระวังนะครับเวลาใส่เข้าไปเนาะ เนี่ยครับอาการนี้ก็เนี่ยแก้ไขเองได้ง่ายๆนะครับผมส่วนหัวพิมพ์ไม่รู้ว่าออกหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลอง print test ดูนะครับ เดี๋ยวลอง test สีออกมาดูก่อนนะครับว่าหัวพิมพ์จะใช้ได้ไหมนะครับ โอ้หัวพิมพ์ไม่ออกด้วยครับหัวพิมพ์ตันด้วย เดี๋ยวผมจะลองสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับออกเฉพาะสีแดงสีเหลืองนิดๆนะครับ จะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านคอมก่อนนะครับถ้าไม่ออกค่อยล้างน้ำยานะครับผม นะครับขั้นตอนนี้นะครับผมสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับผม นี่นะครับ นี่ก็จะใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีนะครับเดี๋ยวรอให้เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จเดี๋ยวเรามา print test ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวจากนั้นเรามา print test ดูนะครับว่ามันจะดีขึ้นบ้างไหมนะครับผม ตอนแรกอาการลูกค้าแจ้งมาอย่างที่ผมบอกนะครับอาการ error ไฟแดงขึ้นตรงรูปกระดาษนะครับผมคราวนี้พอเราแก้อาการนี้แล้วนะครับก็มีต่อเนื่องขึ้นมาก็คือหมึกไม่ออกนะครับ หัวพิมพ์ใช้งานได้ 100% นะครับ หมึกออกนะครับผมเราสั่งล้างหัวพิมพ์ก็หายนะครับผมอันนี้มันซ่อนกันนะเดี๋ยวผมเอากระดาษแผ่นใหม่ ตอนแรกมามันไม่ออกใช่ไหมครับมันออกแค่ นิดเดียวนะฮะกล้องไม่โฟกัสเลยออกแค่นิดเดียวนะครับเมื่อกี้เราสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมไปหนึ่งรอบนะครับโดยการสั่งล้างแบบพิเศษเนาะก็คือการสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมนะครับถ้าเราล้างครั้งสองครั้งแล้วไม่ออกเราไม่ต้องไปล้างต่อนะครับยิ่งล้างเยอะเดี๋ยวหัวพิมพ์มันจะจ่ายหมึก ลงหัวเดี๋ยวตัวหมึกนะครับมันจะจ่ายลงหัวพิมพ์ไม่ทันนะครับยิ่งทำให้ยิ่งล้างบ่อยๆหัวพิมพ์ยิ่งไม่ออกนะครับ เราล้างหัวพิมพ์ถ้าล้างผ่านคอมเนี่ยครั้งสองครั้งไม่ออกให้ทิ้งไว้สักชั่วโมงนึงแล้วค่อยล้างใหม่นะครับถ้าไม่ออกจริงๆก็ส่งช่างแม่งก็ต้องถอดหัวออกมาล้างนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมปริ้นไปประมาณ 20,000 กว่าแผ่นนะครับ นี่หัวพิมพ์ 100% เลยนะครับ เดี๋ยวเราปริ้นตัวหนังสือออกมาดูนะครับ อาการปรินเตอร์หลักๆเวลาเราจะซ่อมเครื่องเราก็ฟังจากเสียงนะครับ ว่าเสียงมันผิดปกติตรงไหนไหมนะครับ หรือมัน คือเราเคยใช้งานประจำบางคนก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นเครื่องของเราเองเนาะเครื่องมันดังผิดปกติดังตรงไหนดังยังไงนะครับผม นี่นะครับ พอยังไงก็ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ